ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานครับ ความแตกต่างหลากหลายและความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันเป็นเรื่องปกติของทุกสังคมอยู่แล้ว การจะบังคับให้คนทุกคนคิดเหมือนเหมือนกัน ก็คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันในประเด็นที่ละเอียดอ่อนอย่างกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นย่อมก่อให้เกิดความหวาดระแวงต่อกันในหมู่ประชาชนที่เห็นต่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่คาดการได้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกๆคนต่างตระหนักดีอยู่แล้วครับว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้ ทุกองค์กรทุกสิ่งอย่างจำเป็นต้องมีการปรับตัวบ้างไม่มากก็น้อย และความพยายามที่จะตรึงทุกอย่างให้คงเดิมหยุดยั้งไม่ให้มีการปรับตัวใดๆเลย นั้นจะไม่เป็นผลดีและอาจก่อผลเสียในระยะยาวด้วยซ้ำ ผมคิดว่าจะอย่างไรก็ตามจุดยืนที่สังคมนี้ต้องมีร่วมกันก็คือ เราต้องอยู่ร่วมกันในประเทศนี้ต่อไป ทุกวันนี้คนที่คิดต่างอยู่รอบตัว หลายคนอยู่ใกล้ตัวเราเต็มไปหมดครับท่านประธานหลายคนเป็นพ่อแม่ลูก ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน เป็นเพื่อนสนิทที่เคยกอดคอร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เราไม่สามารถที่จะไล่หรือกำจัดคนที่เห็นต่างจากเราให้ออกไปจากชีวิตเราได้ ท่าทีของรัฐบาลต่อปรากฏการณ์ทางสังคมนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้สำคัญเป็นอย่างมาก รัฐบาลที่ยึดโยงกับประชาชนต้องเปิดใจรับฟังเสียงของประชาชนและใช้วิธีการตามระบอบประชาธิปไตยและกลไกของรัฐสภา ในการคลี่คลายปัญหา ควบคู่ไปกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและเปิดโอกาสให้คนที่คิดต่างได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยเหตุด้วยผลอย่างมีวุฒิภาวะ เมื่อความเห็นที่แตกต่างกัน ได้รับการเคารพ และแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นความหวาดระแวงที่มีต่อกันก็จะผ่อนคลายทุเลาลง มองเห็นเจตนาที่ดีของอีกฝ่ายกันมากขึ้น และจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะทำให้การพูดคุยกันที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมภายนอกมีวุฒิภาวะตามไปด้วย แต่สิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำกลับตรงกันข้ามครับท่านประธาน ไม่รับฟังเสียงของประชาชน แถมยังเหิมเกริมยืนกรานว่าตนเองไม่เคยทำผิดอะไรเลย ที่ผ่านมาตั้งแต่ยึดอำนาจในปีห้าเจ็ดจนถึงทุกวันนี้ ท่านไม่เคยทำผิดอะไรเลยนะฮะหกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อนายกรัฐมนตรีที่เป็นตัวหลักเป็นแกนกลางของปัญหากับยืนกรานว่าตัวเองไม่ใช่ปัญหาและไม่เคยผิดอะไรเลย ปัญหาก็เลยลุกลามกลายเป็นไฟลามทุ่งครับท่านประธาน และสิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังทำอยู่ไม่ต่างจากการเติมฟืนเข้าไปในกองไฟเอาน้ำมันก๊าซลาดเข้าไปในกองเพลิง ใช้กฎหมายอย่างเลือกปฏิบัติจับกุมประชาชนที่คิดต่าง จับแล้วจับอีกจับแล้วจับเล่า และมีการขู่ว่าจะดำเนินคดีกับผู้ใช้สื่อโซเชียลถึง สามแสน ราย ประเทศนี้ถ้าจับประชาชนถึง สามแสน ไม่ว่าจะรายหรือ ยู อาร์ แอล อยู่กันไม่ได้แล้วครับ และยังมีความพยายามที่จะปิดหูปิดตาประชาชนด้วยการออกคำสั่งปิดกั้นสื่อและคุกคามเสรีภาพของสื่อมวลชนอีกด้วยโชคดีที่ทำไม่สำเร็จ และที่ให้อภัยไม่ได้เลยครับคือพฤติกรรมที่สังคมนี้กำลังกังวลว่าเป็นความพยายามที่จะผลิตซ้ำเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า ซึ่งครั้งนั้นครับท่านประธาน มีการจัดตั้งลูกเสือชาวบ้านกลุ่มกระทิงแดงกลุ่มนวพลซึ่งมีความโยงใยกับรัฐ พร้อมกับเอาประเด็นที่อ่อนไหวมายุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังกัน
วิโรจน์พยายามนะอย่าไปพาดพิงถึง องค์กรในอดีตครับครับ
ครับท่านประธานครับฟังผมสักนิดครับจะเข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่ดีแต่ผมรับฟังคำแนะนำของท่านประธานครับ
ครับ เข้าใจครับแต่ว่าไม่อยากให้พาดพิงไปถึงองค์กรอื่นครับไม่มีโอกาสเข้ามาชี้แจงครับผมครับ
ครับ ยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดชังกันอาฆาตมาตร้ายต่อกันจนประชาชนกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่าตนเองได้รับใบอนุญาตให้ฆ่าจากรัฐบาล จนนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมการสังหารหมู่นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งไม่สามารถจับกุมฆาตกรมาดำเนินคดีได้เลยแม้แต่คนเดียว และเหตุการณ์ดังกล่าวยังนำไปสู่การทำรัฐประหารอีกด้วย เหตุการณ์แบบ หก ตุลาไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดซ้ำนะครับท่านประธาน โศกนาฏกรรมในลักษณะนี้ได้ถูกผลิตซ้ำมาแล้วครั้งหนึ่งในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ทุ่งสังหารแยกราชประสงค์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับผังล้มเจ้าที่ไปสารภาพกลางศาลว่ามโนขึ้นมาเอง มีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพ แม้ว่าวันนี้ผ่านไป สิบ ปีแล้วประวัติศาสตร์หน้านี้ก็ยังไม่เคยถูกชำระฆาตกรยังลอยนวล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่คิดที่จะเรียนรู้ถึงความเสียหายทางประวัติศาสตร์อย่างนี้บ้างเลยเหรอครับ ทุกวันนี้ยังมีการเอาคำว่าชังชาติเอาคำว่าล้มเจ้าชังชาติล้มเจ้าชังชาติล้มเจ้า มาปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังแล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นฮะ จะให้ฆ่ากันแล้วทำ Big Cleaning Day แล้วก็ทำรัฐประหารแต่งเพลงขายฝันปฏิรูปแล้วก็ฆ่ากันใหม่ทำรัฐประหารกันใหม่วนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ผมคิดว่าต้องเลิกได้แล้วฮะ กับการที่ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีหรือ พี มอก โพสต์ข้อความเสียดสีประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐบาลเป็นระยะระยะ ออกคำสั่งเกณฑ์ข้าราชการท้องถิ่นลูกจ้างให้ออกมาใส่เสื้อเหลืองชุมนุมเคลื่อนไหวซึ่งปรากฏเป็นหนังสือราชการและแชทไลน์ว่อนเน็ตไปหมด ที่หลักฐานเหล่านี้หลุดออกมาก็เพราะว่า ต้องยอมรับว่ามีคนที่ถูกเกณฑ์จำนวนไม่น้อยเขารู้สึกไม่สบายใจกับวิธีการแบบนี้ เขาก็เลยต้องเผยแพร่ออกมา การเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารมาใส่เสื้อเหลืองแล้วแฝงตัวเป็นประชาชน ซึ่งหากจากซึ่งเพิ่งประชาชนสังเกตง่ายๆจากทรงผมครับเพราะเป็นไปไม่ได้ฮะที่ประชาชน กันทุกๆคนเนี่ยจะนัดกันตัดผมเกรียนกันมาทรงเดียวกันแบบนี้ พฤติกรรมเหล่านี้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นความพยายามที่จะแบ่งประชาชนออกเป็นฝักฝ่าย จากนั้นก็จะใช้ความเกลียดชังถักทอเรื่องราว สร้างเงื่อนไขความขัดแย้งที่นำไปสู่การปะทะประทุษร้ายต่อกันในหมู่ประชาชนในที่สุด จากเสื้อเหลืองครับท่านประธานที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความรู้รักสามัคคี จนวันนี้น่าตกใจที่สุดครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาที่ผ่านมาชายใส่เสื้อเหลืองคนหนึ่งไปร่วมชุมนุมแสดงจุดยืนในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ไม่สนับสนุนอำนาจเผด็จการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับเกือบถูกลุมทำร้ายโดยคนที่ใส่เสื้อเหลืองอีกกลุ่มหนึ่ง จนสังคมวันนี้ต้องตั้งคำถามว่า เสื้อเหลืองได้ถูกพลเอกประยุทธ์สร้างให้กลายเป็นสัญลักษณ์ในการปกป้องอำนาจเผด็จการของตนไปแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ หรืออย่างในกรณีความรุนแรงที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาครับ ท่าทีของอกอรช และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาต่างกล่าวโทษไปที่นักเรียนและเนตรนารีว่าเข้าไปยั่วยุก่อน เหมือนเป็นการรับรองความชอบธรรมในการทำร้ายประชาชนซึ่งไม่ถูกต้อง เพราะการตะโกนและชูสามนิ้วของนักเรียนและเนตรนารี ต่อให้เกิดขึ้นจริง จะอย่างไรก็ไม่สามารถยอมรับให้เป็นความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรงเข้าไปประทุษร้ายผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งได้ สังคมจึงตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นสัญญาณที่รัฐบาลกำลังให้ท้ายให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งสามารถเข้าไปทำร้ายประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นต่างจากรัฐบาลได้ใช่หรือไม่ ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาแต่หลอนตัวเองบอกตัวเองซ้ำๆว่าการชุมนุมของประชาชนนี้มีคนอยู่เบื้องหลัง คิดดูถูกประชาชนอยู่ตลอดเวลาไม่คิดว่าประชาชนจะมีความคิดเป็นของตัวเอง พอตนเองไม่มีสติปัญญาในการบริหารราชการแผ่นดินก็เลยใช้มุกเดิมๆในยุคสงครามเย็นคือสร้างปีศาจและยัดเยียดให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นศัตรูจากนั้นก็ปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดชังกันจงใจสร้างความไม่สงบขึ้นมาเองโดยเอาประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นเหยื่อและหลอกใช้ให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นเครื่องมือพอเกิดเหตุปะทะกันก็ใช้อำนาจพิเศษไม่ว่าจะเป็นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงกฎอัยการศึกหรือหนักข้อถึงขั้นทำรัฐประหาร จากนั้นก็เข้ามาคืนความสุขขอเวลาอีกไม่นาน จากนั้นก็ใช้กฎหมายจัดการประชาชนที่คิดต่างอย่างเลือกปฏิบัติเป็นแบบนี้ท่านประธาน ผมยืนยันครับท่านประธานครับว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นหลายๆจุดพร้อมกันทั่วประเทศแบบโครงการไล่ประยุทธ์ผุดทั่วไทย ถ้ามีคนที่ต้องอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะก็น่าจะเป็นพรรคการเมืองที่เปิดเผยกับสื่อมวลชนตรงๆว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเราเสียมากกว่า เพราะนี่คือเหตุสำคัญครับที่ทำให้ประชาชนรู้โดยทันทีผ่านสื่อว่ารัฐธรรมนูญนี้ ถูกออกแบบมาให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งไม่ได้ออกแบบมาให้กับประชาชนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อประชาชนรัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นรัฐธรรมจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นรัฐบาลเพื่อประชาชน ท่านประธานครับ ผมอยากจะฝากไปถึงประชาชนผ่านท่านประธานว่า ผมทราบถึงหัวอกหัวใจของประชาชนดี ว่าการที่ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาเพื่อพวกเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อประชาชนมันอึดอัดคับแค้นจนแทบจะระเบิด แต่สิ่งที่ประชาชนทุกๆฝ่ายต้องพยายามช่วยกันในเวลานี้ก็คือการประคับประคองไม่ให้สังคมนี้ต้องตกเป็นเหยื่อเงื่อนไขความขัดแย้งและความเกลียดชังที่ถูกสร้างขึ้น วันนี้ต่างฝ่ายต้องยอมรับครับว่า คนที่คิดต่างจากเรานั้นมีอยู่จริง เขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความคิดเห็นของเขา เราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความคิดเห็นของเรา และต่างฝ่ายต้องมีความอดทนอดกลั้นและยืนยันที่จะอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องมุ่งมา่ปรารถนาร้ายอาฆาตมาตร้ายต่อกัน ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมต้องเข้าใจก่อนครับว่า ท่าทีที่ตรงไปตรงมาที่เราไม่คุ้นเคยจนกลายเป็นความเกรี้ยวกราดในบางครั้งเป็นเพราะพวกเขาถูกกดทับด้วยอำนาจนิยมทั้งในครอบครัวโรงเรียน สังคมและวัฒนธรรมกับสังคมที่ชายเป็นใหญ่สังคมที่ให้อภิสิทธิ์กับผู้เกิดก่อนระบบเส้นระบบอุปถัมภ์ระบบโซตัส ที่ถ้าบอกแล้วเขาต้องเชื่อเล่าให้ฟังแล้วเขาต้องซึ้งสั่งให้ทำก็ต้องทำห้ามถามห้ามสงสัยตอบไม่ตรงก็ไม่ได้ สังคมที่ผู้ชุมนุมเติบโตขึ้นมาผมยืนยันครับท่านประธาน ลายล้อมพวกเขาด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เขาสามารถสืบค้นได้ ไม่ได้อยู่ในสังคมที่อุดมไปด้วยอารมณ์แบบคนรุ่นเก่ารุ่นก่อนอีกต่อไป ละครตบจูบที่ผู้ใหญ่ดูอย่างสนุกสนานและไม่คิดอะไรในอดีตปัจจุบันพวกเขาตั้งคำถามครับว่าการจับนางเอกไปขังเนี่ยแล้วข่มเหงกันขนาดนี้จะไปรักกันลงคอได้ยังไง หรือต่อให้ผู้ใหญ่ในวันนี้บอกกับพวกเขาว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด แบบอารมณ์เลยฮะเขากลับถามผู้ใหญ่ว่าต้องเดินตามระยะกี่เมตรหมาถึงไม่กัด ผู้ใหญ่ไปบอกว่าต้องอาบเนี่ยฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเด็กรุ่นนี้ถามว่าน้ำร้อนที่ว่าเนี่ยกี่องศาและเกิดน้ำร้อนลวกแล้วจะใช้ยาอะไรสารเคมีตัวไหนที่จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการเยียวยา เขาอยู่กับข้อมูลเขาไม่ได้อยู่กับอารมณ์อีกต่อไปอีกแล้ว ที่เขาแสดงออกในวันนี้ด้วยท่าทีที่เราไม่คุ้นเคย ก็เป็นเพราะอำนาจนิยมของสังคมที่กดทับเข้ามาโดยตลอด การแก้ไขปัญหานี้เราจะใช้อำนาจนิยมกดเขาให้หนักกว่าเดิมอีกต่อไปไม่ได้ที่สำคัญที่สุดเราต้องพูดคุยและเข้าใจพวกเขาด้วยสายใยทางสังคมที่มีต่อกัน ยังคงยึดมั่นว่าสายใยทางสังคมที่มีต่อกันนี้ขาดจากกันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสายใยของครอบครัวพ่อแม่ลูกสายใยของความเป็นเพื่อนที่เคยกอดคอกันสายใยแห่งความปรารถนาดีของเครือญาติและการมองพวกเขาในฐานะเพื่อนร่วมชาติ ที่สักวันวิกฤตการณ์เกิดขึ้นเขาเหล่านี้ นี่แหละที่จะฝ่าวิกฤตไปพร้อมกับเราในฐานะเพื่อนร่วมชาติที่อยู่ร่วมกันในประเทศนี้ ในขณะครับในขณะที่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ประชาชนที่ใส่เสื้อเหลืองที่เขาออกมาเคลื่อนไหวเพราะความรักและความห่วงใยในสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยใจจริง ก็มีอยู่จริง ซึ่งประชาชนอีกฝ่ายก็ต้องเคารพในความคิดเห็นและการแสดงออกของพวกเขาเช่นกันครับ สำหรับข้อเสนอในการปฏิรูปสถาบันของผู้ชุมนุมถ้าเราไม่ได้เพ่งโทษและพยายามมองไปที่เจตนาที่ดีเราก็จะเข้าใจครับว่าการปฏิรูปที่พวกเขาเสนอคือการปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อทำรงไว้เพื่อความสถิตสถาพรของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เคียงคู่ไปกับระบอบประชาธิปไตยเป็นมิ่งขวัญภายใต้รัฐธรรมนูญนี้สืบต่อไป ปัจจุบันก็มีผู้หลักผู้ใหญ่และนักวิชาการหลายท่านฮะ ได้ออกมานำเสนอแนวคิดในการปฏิรูปสถาบันในอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากพวกเขา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนและพูดคุยกันได้ด้วยเหตุด้วยผลอย่าระแวงกัน ผมเชื่อฮะว่าในปัจจุบันนี้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นยังมีหนทางที่จะคลี่คลายได้ หากต่างฝ่ายต่างลดระดับการพูด ที่เป็นการเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่ง ปรับโทนกันลงมา ในเมื่อประชาชนหวังพึ่งให้รัฐบาลนี้ สร้างพื้นที่ปลอดภัยไม่ได้ สร้างบรรยากาศที่ประชาชนที่คิดต่างรู้สึกไว้วางใจที่จะพูดคุยกันด้วยไม่ได้ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับท่านประธานที่ประชาชนต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยนั้นด้วยตัวของเราเอง และเมื่อพื้นที่ปลอดภัยมีขอบเขตที่กว้างขวางมากพอบรรยากาศของประชาชนที่คิดต่างมีความไว้วางใจกันมากขึ้น ระแวงต่อกันน้อยลงต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจถึงเจตนาที่ดีของกันและกันมากขึ้น การพูดคุยเพื่อหาทางออกในการปฏิรูปใดๆทั้งกองทัพก็ดีหรือแม้แต่การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นไปได้ที่จะมีฉันทามติร่วมกันหรืออย่างน้อยก็จะมีการทำประชามติที่ทุกฝ่ายยอมรับ การคลี่คลายความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้ผมยืนยันครับท่านประธานว่ายังไม่สายเกินไปจริงๆเพียงแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่แม้แต่วันนี้จะรู้ตัวเองว่าได้กระทำผิดอะไรลงไปยังทำไม่ได้ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่หรือเปล่า ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหานี้ได้อีกแล้ว ผมจึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รวมทั้งขอให้พรรคร่วมรัฐบาลได้พิจารณาถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล แล้วเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เป็นอิสระจากกลไกของคสช.ให้มาขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน จากนั้นจึงยุบสภาแล้วคืนอำนาจให้กับประชาชนเสีย ต้องยอมรับครับว่ารัฐนาวานี้ได้นับถอยหลังลงแล้ว สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเสียสละลาออกเถอะครับ ลาออกเพื่อให้ประชาชนได้นับอนาคตของพวกเขาไปข้างหน้า one two three four five ขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณนะครับ